นะคะซาฟารีเวิลด์เด็กๆมีใครบ้างไอเฟล อันดาล่ะ อันดาอยู่ไหน อันดา เฮ้ย เจอกุยจีด้วย พี่จ๊บอ่ะ พี่จ๊บ
นอน
อ๋อพี่จ๊บนอน เฮ้ย เห็นซีบ้าไหมซีบ้าไหม
ชายหนึ่งหญิงสาม
เห็นเปล่า
ชายหนึ่งหญิงสาม
คะด้านหลังอะไรคะ อะไรเอ่ย
Buffalo Buffalo
อ๋อ no ควาย โอเค
นกกว้าง
buffalo ควายนั่นมันควายเอ็ดเนี่ยมันมันอะไรนะพี่จ๊บ
นกกว้าง
buff อะไรนะ
นกกว้าง
อ่า
นกกว้าง
no กวาง มาจากไหน no กวางดูสินี่ตัวอะไร
Lion
อะไรนะ
Lion
อะไรนะ
Lion King
ไอเฟลล่ะ ไอเฟลอยู่ไหน
ไล
เป็นไง lion มันต้องเสียงเป็นไงคำรามไหม
E
เสียงมันต้องทำเสียงไง lion ทำเสียงไง มันอ้าปากไหมเมื่อกี้อยู่ในความสงบ ห้ามเปิดกระจกเด็ดขาด เพราะว่ามันคือสัตว์อันตราย bye bye lion เด็กๆดูสิ นั่นตัวอะไร
Tiger
ออกเสียงเปล่งเสียงเต็มเสียงเลย
Tiger
เอาหันหน้ามา หันหน้ามาพี่จ๊บไอเฟลกุยจี้ อันดา เอาพูดพร้อมกัน มัน
Tiger
Tiger
จับไว้เลย
bye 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 bye
โดนจับมือไว้ก่อนเดี๋ยวเปิด
อ่า จับมือไว้ก่อนนะ อะไร
ฮิปฮอป
เฮ้ยฮิปฮอปเหรอ
ฮิปโป
ฮิปอะไร
ฮิปโปฮิปโปโทมัสฮิปโปโฟเทมัสฮิปโปทอม